เงินทองดอกฟ้า ให้มาฟอนให้เงินทองดอกฟ้าผู้พันดังก็ให้ได้เงินเหลือใส่ดอกอยู่มือรวยสู่มือให้มีคนนับถือหลายทั้งแฟนหญิงแฟนชายให้สุขกายสบายล้นให้คนนับหน้าถือตาให้เจ้าภาพศรัทธานั้นจงเจริญความเจ็บป่วยอย่าได้มาเผชิญความเจ็บป่วยอย่าได้มาเผชิญจะนอนเดือเดินให้โชคดีโชคดี หากมีงานจ้างเหมือนเก่าอย่าลืมส่งข่าวหนูมานำเองเฮ รัตนาพรบอกพร้อมอีเก รัตนาพรบอกพร้อมอีเกพร้อมละใจน้องพี่แฟนแฟนเพลง ขอฝากไว้ในหัวใจดอกคือเก่าขอฝากไว้ในหัวใจดอกคือเก่ารัตนาพรพระเจ้าคนยังเฝ้าดมหา เด้อลุงป้าเด้อพ่อใหญ่อย่าลืมลงพ่อใหญ่หนุ่มยังคง กำใจแฟนบ่มีสิ้น
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ เสียงปรบมือสวดสวดค่ะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะผู้ใดปรบมือขอให้ร่ำให้รวยสุขสุขคนกันละกันเด้อจ้าเด้
ก็คือบ่ตบแห้งๆนะพี่น้องก็ได้
อ
สุดยอดอีหลี
แล้วฝากประชาสัมพันธ์จะหน่อยในวันหน้า
ครับ
วันที่ สิบสี่ ตุลา
ครับ
นะครับกำนันไก่เอนเตอร์เทนเมนต์ฝากไว้กับพี่กับน้องกับทีมงานเสียงอีสาน
อยู่หมองนี้เนาะ
ยุ่มมองนี้นะครับ สิบสี่ ตุลา
แล้วก็ประชาสัมพันธ์วันที่ยี่สิบธันวาคม
ธันวาคม
พบกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงหนึ่งเดียวในวงการหมอลำเจอกันที่ท้องสนามหลวงนะครับ
ของสนามหลวงครับ งาน
วันที่ยี่สิบนะครับทีมงานสาวหมอลำเพชรบ้านแพงนำโดยพ่อโจกับอุ๋งอิง
ครับพร้อมทีมงานอาจารย์นักดนตรีและก็ศิลปินอีกส่วนหนึ่ง
ครับ แมนครับชมฟรีที่ท้องสนามหลวง
นะครับ หลังจากปิดมาเก้าปี
แมนครับขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่ให้ความเมตตาครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะเอาส่งให้ควบอุ๋งอิงต่อครับความสนุกความสนานบ่เลิกบ่แล้วกันง่ายครับวันนี้
นะครับก็เปิดไป ครับ อยากฟังเพลงเก่าๆที่เพิ่นก้าวขึ้นห้านมือแรก กับงานก่อนล่ำก่อน